ตายายเตือนข้อห้ามเรื่องบ้าน ไขความลับความเชื่อโบราณที่ว่ากันว่าทำแบบนี้เจอดีแน่ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไลฟ์สาระชาแนลกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับเชื่อว่าเกือบทุกคนต้องเคยโดนผู้ใหญ่ทักว่าห้ามทำนู่นทำนี่ในบ้านเป็นประจำ บ้างก็ห้ามเหยียบธรณีประตู เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ บ้างก็ห้ามร้องเพลงตอนอยู่ในครัว เพราะจะได้สามีแก่ งานนี้หลายคนก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าความเชื่อโบราณเหล่านี้มาจากไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วจะเชื่อได้จริงหรือไม่ อย่ามัวหน้านิ้วคิ้วขมวดกัน เพราะวันนี้ไลฟ์สาระชาแนลได้รวบรวมความเชื่อเหล่านี้มาฝากท่านผู้ฟังที่มักโดนห้ามไม่ให้ทำในบ้าน พร้อมเผยเบื้องหลังคำเตือนของผู้ใหญ่มาฝากท่านผู้ฟังลองมาติดตามรับฟังกันเลยครับ 1. ห้ามเหยียบธรณีประตู หลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้ามไม่ให้เราเหยียบธรณีประตู เวลาเดินเข้าเดินออก เพราะมีการบอกเล่า90กันมาว่าที่ธรณีประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากบ้านไทยสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆเอาไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้าน และป้องกันลูกเล็กเด็กแดงคลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเอง 2. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่าการกวาดบ้านตอนกลางคืนจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน ซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง และพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านตอนกลางคืน ก็อาจจะเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆตกลงไปใต้ถุนบ้าน และหาไม่เจอเพราะของไปกองรวมกับขยะนั่นเอง 3. ห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าคนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้วการห้ามตากผ้าตอนกลางคืน เป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืนนั้น นอกจากจะเสี่ยงต่อการโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเปียกฝนหรือเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญอาจจะมีสัตว์หรือแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำเสื้อผ้ามาสวมใส่ด้วย 4. ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัว ซึ่งบอกเล่ากันว่าในของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสิงอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำของมีคมออกมาเล่น เพราะจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆสาเหตุหลักของการห้ามลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองไม่เห็นชัดเจน อาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระมัดระวังตัว จนอาจทำให้หกล้มและเผลอโดนมีดแทงนั่นเอง 5. ห้ามทำให้ห้องครัวสกปรก คนโบราณมีความเชื่อว่าห้ามปล่อยปละละเลยให้ห้องครัวสกปรกเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้วหากทำให้ห้องครัวสกปรกหรือปล่อยปละละเลยทำให้ห้องครัวไม่สะอาด ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเจ็บป่วยได้ 6. ห้ามนั่งบนบันได อีกหนึ่งความเชื่อที่หลายคนคงเคยโดนผู้ใหญ่เตือนเวลานั่งเล่นบนบันได ผ่านการบอกเล่าต่อกันมาว่าหากนั่งเล่นบนบันไดจะทำให้คนในบ้านเจอแต่เรื่องร้ายๆหรือความทุกข์เบื้องหลังกลอุบายนี้ก็มีไว้เตือนเด็กๆนั่งบนบันไดเพราะกีดขวางทางเดินของคนอื่นและอาจทำให้คนที่เดินสวนไปสวนมามาสะดุดหกล้มตกลงบันไดได้เนื่องจากบันไดบ้านสมัยโบราณอยู่นอกบ้านและมีราวจับเพียงด้านเดียวหรือบางบ้านก็ไม่มีราวจับเลยนั่นเอง 7 ห้ามเดินข้ามขั้นบันไดเพราะว่ากันว่าหากเดินข้ามขั้นบันไดจะทำให้ทำมาหากินลำบากค้าขายไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่สำเร็จซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ไม่ได้แค่เอาไว้เตือนเท่านั้นแต่เป็นคำสอนที่แฝงคติความเชื่อไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามควรทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ทำเกินความสามารถและเป็นการสอนให้รู้จักคิดทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนไม่ทำอะไรข้ามขั้นตอนเหมือนกับการเดินขึ้นลงบันได ให้ก้าวทีละขั้นเพราะหากก้าวข้ามก็อาจพลาดตกลงมาได้ 8 ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกจะตกแต่งห้องนอนแต่ละทีก็จัดหาฮวงจุ้ยกันให้วุ่นเพราะเดิมมีความเชื่อกันว่าห้ามหันหัวนอนไปทางทิศตะวันตกเนื่องจากเป็นทิศของคนตายจะทำให้ฝันร้ายและหลับไม่สนิทซึ่งจริงๆแล้วปกติผนังฝั่งทิศตะวันตกจะเป็นฝั่งที่รับแสงแดดตอนบ่ายจึงเก็บความร้อนไว้เต็มๆเมื่อตกกลางคืนผนังก็จะคายความร้อนออกมาหากหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกก็จะทำให้นอนไม่หลับเพราะรู้สึกไม่สบายตัวนั่นเอง 9 ห้ามปลูกต้นไม้ที่มาจากวัดเพราะว่ากันว่าการนำต้นไม้ที่เคยปลูกในวัดมาปลูกต่อที่บ้านเป็นเรื่องไม่ดีเนื่องจากต้นไม้ในวัดถือเป็นของสูงหากใคร นำมาปลูกที่บ้านอาจจะทำให้ชีวิตตกอับ ซึ่งจริงๆแล้วการเคลื่อนย้ายต้นไม้ค่อนข้างยุ่งยาก และอาจจะทำให้รากต้นไม้เกิดความเสียหายได้ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยนิยมนำต้นไม้จากวัดมาปลูกกันที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นกลอุบายเตือนใจอย่างหนึ่งว่าเราไม่ควรนำของส่วนรวมมาเป็นของตัวเองอีกด้วย 10 ห้ามปลูกต้นลั่นทมในบ้าน เนื่องจากชื่อของต้นลั่นทมออกเสียงคล้ายกับคำว่าระทม ซึ่งแปลว่าความทุกข์เลยเชื่อกันว่าหากบ้านไหนปลูกต้นลั่นทมก็จะนำสิ่งไม่ดีตามชื่อ ซึ่งแท้จริงแล้วลั่นทมเป็นต้นไม้ที่มียางที่เป็นพิษและมักจะมีบุ้งมาอาศัยอยู่มาก หากปลูกไว้ในบ้านอาจเป็นอันตรายได้ แต่ในปัจจุบันต้นไม้ชนิดนี้มีการนำมาจัดสวนกันอย่างแพร่หลาย และมีการเปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดีแล้ว ท่านผู้ฟังครับสรุปได้ว่าความเชื่อโบราณก็คือกลอุบายอย่างหนึ่งที่คนรุ่นก่อนคิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เราเกิดปัญหาทีหลัง หรือเกิดอุบัติเหตุภายในบ้าน เห็นอย่างนี้แล้วก็ต้องชื่นชมในความหัวไวของคนสมัยก่อนจริงๆ เอาเป็นว่าใครจะเชื่อก็ไม่มีปัญหา หรือใครจะไม่เชื่อก็ตามความสะดวก แต่ถ้าอยากให้คนในบ้านปลอดภัยจะทำตามไว้ก็ไม่เสียหายอะไร และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ